สวัสดีครับทุกคนครับผม Stefan The Barber นะครับเป็นไงครับไม่ได้เจอกันนานนะฮะสบายดีกันนะครับพี่น้องทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับ 10,000 Subscribe นะครับก็เราอยู่กันมา 3 ปีแล้วเนาะขึ้น sub ช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็มาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับเพราะว่า ติดภารกิจส่วนตัวหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ ปัญหาชีวิตหลายๆอย่างนะครับก็ช่างมันเถอะครับวันนี้เราก็มาเจอกันแล้วนะครับวันนี้จะมา ให้ดูนะครับให้ดูให้ชมกับด้ามมีดโกน นะครับ3ตัวเปรียบเทียบกันเพราะว่ามีหลายท่านถามมาเยอะมากนะครับมีน้องๆช่างตัดผมที่เพิ่งเริ่มตัดผมแล้วก็ คนที่อยากจะซื้อหาด้ามมีดโกนใหม่ๆแปลกๆนะครับมาใช้นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะให้ดู3ตัวนะครับมี Parker Blue Beard แล้วก็ Classic Samurai นะครับหรือ Zamurai Classic นั่นแหละครับ3ตัวนี้นะครับสีจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาไปชมกันเลย เรามาดูด้ามมีดโกนกันนะครับ3ตัวนี้ครับจะเรียงจากแพงสุดไปหา ถูกสุดนะครับแพงสุดก็คือเจ้าตัวด้ามมีดโกน Parker นะครับแล้วก็ราคากลางๆอยู่ที่ Blue Beard นะครับแล้วก็ Classic Samurai นะครับจะถูกที่สุดนะครับ Parker จะอยู่ที่ราคาประมาณ850ครับแต่ตอนนี้มีราคาเซลล์นะครับเหลืออยู่790 บาทนะครับแล้วก็ส่วน Blue Beard จะอยู่ที่750ตอนนี้เซลล์อยู่นะครับอยู่ที่640 บาทนะครับแล้วก็ Classic Samurai นะครับจะอยู่ที่550 บาท ถึง650 บาทแต่ยังไม่มีราคาเซลล์ขึ้นมานะครับเพราะว่ายังไม่มีใครนำเข้ามานะครับตัวนี้ นะครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีใครนำเข้ามาโอเคนะครับคราวนี้เรามา ผมจะพูดถึงการเปรียบเทียบกันระหว่างคนถามมาว่าพี่มันแตกต่างกันยังไงนะครับหนึ่งคือสีนะครับสีเลยนะครับคือ Parker เนี่ยมันจะมีหลายแบบหลายรุ่นมากนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ หัวจะเป็นสแตนเลสแต่ส่วนด้ามจะเป็นพลาสติกนะครับมันจะมีด้ามที่เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับตัวนั้นมันจะค่อนข้างหนักเลยทีเดียวราคาจะอยู่ที่1,000 กว่าบาท 1,200 1,150 ถึง 1,200 นะครับตัวนั้นผมเคยเอาไปแจกในเพจในแฟนเพจแล้วเรียบร้อยนะครับก็ต่างกันที่น้ำหนัก แล้วก็รูปทรงการดีไซน์นะครับตัวนี้จะทำมาจากอินเดียนะครับประเทศอินเดียเป็นคนผลิตนะครับ มันจะเขียนว่าเนี่ยฮะ Made in India นะครับ ค่อนข้าง สมราคาผมพูดประมาณนี้นะครับว่าสมราคานะครับเพราะว่า ลวดลายรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ถือว่าไม่ใช่แบบไม่ถูกครับดูแพงนะครับตัวนี้ดูแพงนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างโอเคนะครับใครชอบด้ามมีดโกนที่ไม่เบามากนะครับมีน้ำหนักนิดนึงนะครับแต่ไม่ถึงกับหนักมากนะครับตัวนี้ก็ โอเคนะครับ เป็นไงครับลวดลายหมุดสวยงามสีทองนะครับ พูดถึงน้ำหนักแล้วครับก็มาเปรียบเทียบกับน้ำหนักอย่างที่2คือน้ำหนักเหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้ Blue Beard นะครับเป็นแบรนด์จากลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่640 บาทเซลล์แล้วนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณกลางๆนะครับ เบากว่าตัวนี้ นะครับแล้วก็หนักกว่าตัวนี้หนักกว่าตัวแดงนะครับเจ้า Blue Beard เนี่ยจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับเหมือนราคามันก็คือตรงกลางพอดีเลยนะครับลักษณะของมันจะ ส่วนหัวเนี่ยจะไม่เหมือนกับ ของ Parker นะครับ Parker จะดูหัวใหญ่กว่านะครับ อยากให้เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับ Parker จะหัวใหญ่กว่านะครับตัวนี้จะไม่ค่อยใหญ่นะครับ เห็นสีขาวไหมครับ ประมาณนี้โอ้ Blue Beard ยังไม่ได้เอา ใบมีดออกเลยนะครับหัวใหญ่กว่านะครับ ส่วน ลวดลายตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับก็แค่เป็นด้ามมีดโกน เพียวๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะมาเน้นลวดลายตรงปลายด้ามนะครับก็คือเป็นยี่ห้อโลโก้นะครับ Blue Beard เนี่ยครับตัวนี้ หมุดทองเหมือนกันนะครับแล้วก็มีลูกเล่นคือสีขาวใส่แสงสีมาหน่อยนะครับน้ำหนัก เบากว่าตัว Parker นะครับ แล้วก็ ราคาก็เบากว่านิดนึงนะครับแล้วแต่คนสะดวกใช้นะครับใครไม่ชอบหัวโตๆก็มาใช้หัวแบบ แบนๆเพียวๆได้นะครับ อ่ะ ลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดหัวให้ดูก่อนครับเปิดนิดนึงนะครับแล้วมาดูเจ้าตัว Classic Samurai ตัวนี้เป็นของผมเองนะผมชอบมากนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเบามากเลยผมชอบใบมีดที่มันเบาด้ามใบมีดที่มันเบานะครับเจ้าตัวนี้ถูกที่สุดในรุ่นถูกที่สุดใน3ตัวนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ราคา650 บาทถึง550 บาทถึง650 บาทนะครับ ตัวนี้ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ Classic Samurai น่าจะขึ้นญี่ปุ่นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะใครรู้ว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอะไรก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับเผื่อผมจะพูดผิดนะครับก็หัวจะลักษณะคล้ายๆ Blue Beard แต่จะบางกว่าและเพียวกว่านะครับบางกว่ามากเพียวกว่ามากนะครับ เล็กบางแล้วก็ เกรดสแตนเลสไม่ขี้เหร่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ โอเคนะครับมันจะบางกว่า Blue Beard เยอะเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักจะเบากว่า ทั้ง3ตัวนี้เลยนะครับคือเบาที่สุดแล้วตัวนี้นะครับเจ้า Classic Samurai นะครับ มัน สวยนะในสายตาผมนะครับมันจะมี2สีนะครับก็คือมีสีดำกับสีแดงนะครับสีดำผมว่ามันจะคล้ายๆเจ้าตัว Parker มากเกินไปผมก็เลยเลือกสีแดงมาใช้เพราะว่ามันดูไม่เหมือนใครดีนะครับมันดูพรีเมียมดีนะครับแล้วก็ดูอินดี้อินดี้หน่อยนะครับไม่เหมือนใครนะครับ ก็ราคาถูกสุด ใช้งานได้เบาที่สุดใครที่ไม่ชอบเบามากๆนะครับก็ผมจะแนะนำเป็นตัวกลางๆก็คือ Blue Beard นะครับใช้ได้โอเคนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับแต่ผมแค่ไม่ชอบตรงส่วนหัวของมันของ Blue Beard ช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยชอบผมชอบของความเพียวกว่านิดนึงของเจ้าตัว Samurai Classic เดี๋ยวผมให้ดู เพียวกว่าแค่นิดเดียวครับเจ้าตัว Blue Beard มันจะอ้วนกว่าหน่อยสังเกตไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม Blue Beard จะอ้วนกว่านิดนึงนะครับแต่เจ้านี้จะแบนกว่าและเพียวกว่านะครับดูครับ ดูสังเกตได้เลยนะครับ ผมเห็นมุมนี้จะเห็นนะครับเนี่ย Blue Beard จะอ้วนกว่านิดนึงอันนี้มันจะเพียวกว่าเพียวเพียวมากเลยนะครับผมชอบแบบเพียวๆนะครับก็ แต่เจ้าตัว Parker นี่ครับจะใหญ่นะครับหนาใหญ่นะครับเพราะว่ามันราคามันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่ดีนะครับมีคุณภาพนะครับสแตนเลสนี่แบบแน่นๆเลยนะครับ ดูครับชิ้นใหญ่มากนะครับ ถ้าตัวด้ามที่เป็นสแตนเลสจะชิ้นใหญ่กว่านี้อีกนะครับแล้วก็ ส่วนหัวเนี่ยเขาทำมา อ้วนหน่อยนะครับแล้วก็กว้างกว่าหน่อยนะครับกว่าเจ้า2ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสลักลูกเล่นและลวดลายต่างๆนะครับสวยงามดีสมกับราคานะครับ แต่ผมว่าผมไม่ค่อยชอบหัวมันใหญ่ไปนะครับ น้ำหนัก ในใจผมถ้าถามว่าอันไหนดีที่สุดผมมองว่า Classic Samurai ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าคนชอบด้ามใบมีดที่ มีน้ำหนักมากหน่อยผมแนะนำเป็น Parker ไปเลยครับไปเล่น Parker เลยนะครับ Parker ก็จะดีนะครับดีเลยคุณภาพดีใช้งานได้ยาวๆนะครับซื้อทีเดียวก็ใช้ยาวไปเลยนะครับส่วน Blue Beard น้ำหนักอยู่ที่กลางๆนะครับคือกลางเลยนะครับกลางระหว่างเจ้า2ตัวนี้เลยนะครับก็คือไม่บักไม่หนักไปไม่เบาไปนะครับอยู่กลางๆ ประมาณนี้นะครับรายละเอียดประมาณนี้ก็คือถ้าใครต้องการที่จะซื้อนะครับก็ไปหาซื้อกันเองในเว็บไซต์ของสยามเวชเชฟนะครับหรือไม่ก็ Shopee Lazada น่าจะมีนะผมไม่เคยเข้าไปเลยนะครับเข้าไปแต่สั่งกับของเว็บรุ่นพี่นะครับคือสยามเวชเชฟ .com นะครับลองเข้าไปดูนะครับของพี่หมีนะครับเขาเคย ส่งมาให้ผมรีวิวเมื่อนานมาแล้วครับประมาณ2ปีที่แล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับพี่เขานะครับคืออยากจะแนะนำนะครับให้ทุกคนได้ไปเจอแบบ คนที่นำเข้ามา ดีๆนะครับไม่ได้หลอกลวงไม่ได้โกงนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้าอะไรที่แนะนำได้ก็จะแนะนำนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เห็นดูตัวอย่างเปรียบเทียบแล้วก็ดูสีนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไง ใครเห็นใครชอบแบบไหนก็เลือกซื้อเลือก หากันเอาเองนะครับหวังว่าทุกคนจะ ตัดสินใจได้นะครับในการเลือกซื้อจากการที่เห็น สีนะครับแล้วก็จากการที่เห็นตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็ ราคานะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนี่คือภาพที่ให้เห็นทั้ง3ตัวในทีเดียวกันเลยนะครับก็วันนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับได้ชมกันไปแล้วนะครับก็สำหรับรีวิวเจ้า3ตัวนี้เปรียบเทียบกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมไม่ได้ขายนะครับบอกก่อนนะครับก็ให้พี่น้องทุกคนได้ดูและตัดสินใจซื้อกันเอาเองนะครับว่าชอบแบบไหนลักษณะไหนและก็สีไหนนะครับถ้าต้องการซื้อนะครับก็ลองไปหา search ดูตามเว็บไซต์นะครับ เช่นเว็บสยามเวชเชฟ .com นะครับก็พี่หมีนะครับเขาขาย Parker กับ Blue Beard อยู่นะครับส่วนเจ้าตัว Classic Samurai เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับต้องออเดอร์มาจากเมืองนอกเท่านั้นนะครับเพราะว่าในไทยไม่ค่อยมีใครเอาเข้าครับเพราะว่ามัน ของออกค่อนข้างยากนะครับแต่ผมซื้อมานานละนานมากแล้ว ตอนนั้นโชคดีที่พี่เบสนะครับเบส Barber Supply นำเข้ามานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะประมาณนั้นนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความชอบนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ